สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้นะคะ น้องอันก็ จะไปปิกนิกนิดๆหน่อยๆปาร์ตี้เล็กๆนะคะ ที่บ้านคุณแม่นะคะ คุณแม่ พ่อบ้านเขานะคะ มีนัดกับญาติๆเนาะ วันนี้ก็เตรียม อุปกรณ์ตำส้มตำค่ะ อันนี้เราก็กำลังจะเดินทางนะคะ ต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ที่บ้านแขกที่คลองสานนะคะ ปาร์ตี้เล็กๆค่ะ รวมญาตินิดหน่อย มาที่สีแดง วันนี้เราใส่เสื้อ Big Family นะคะ สีแดงค่ะ เดี๋ยวรอคุณผู้ชายก่อนเนาะ คุณแฟนไปรับพัสดุแทนนะคะ เดี๋ยวรอเขามาค่ะ ไปกันเลยเนาะฝนตก
มันจะหยุดเองเหรอ
เราก็ถึงแล้วเจ้าของลง ของอยู่ข้างหลังนะคะ ของลงในบ้านนะคะเราไปหาที่จอดรถกัน
อ่านแล้วนะ
อ้าวอาจจะตั้งนานแล้ว
ทำไมอ่ะ
นี่นี่ดูเนี่ยดูดู ดูคนนี้ค่ะ อันนี้คือเตาปิ้งใช่ไหม
อ้าวเป็นยูทูบเบอร์แล้วเหรอ
นะ
เป็นยูทูบเบอร์แล้วเหรอ
ยูทูบเบอร์ใช่แล้ว
ยูทูบเบอร์ต้องไปกกอกนะก็
เขาไม่ใช่คนกก
ที่อื่นไม่มี
นี่ฮะสมาชิก
จองหาที่นั่งนะ
สมาชิกเสื้อแดง
ไม่มีที่นั่ง
มาดูโซนการปิ้งย่างบ้างนะคะ อืม
เทคนิคการดับไฟค่ะ
ไม่ <laughs> ธรรมดาไม่เป็นค่ะบ้านนี้ <laughs> ไม่ใช้ไมโครเวฟค่ะ บอกว่าถ้าปิ้งแบบนี้นะคะกินก็จะหอม หอมไม่หอมหอมควันใช่ไหมหอมควันอันนี้ที่ได้ทำอยู่นะคะ นี่โซนชิมโซนหั่นค่ะ อันนี้นะคะ อาโชว์โชว์โชว์หล่อตลอดอันนี้คือแม่แม่ครัวที่แบบเกี่ยวกับอะไรทำเค้กใช่ไหมคะทำเค้กอยู่เนาะ
คุกกี้ไหม
คุกกี้สั่งได้นะคะ
ได้ค่ะ
โปรโมทหน่อยชื่อชื่อชื่อเฟซสั่งสั่งทางเฟซ
เฟซเหรอ
เฟซหรือว่าไลน์หรือช่องทางการสั่งเค้กสั่งคุกกี้สั่งทางไหน
สั่งทางอ่า
เฟซบุ๊กไลน์
ได้ไลน์ได้
มีมีเพจคุกกี้ส่วนตัวเรียก เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดกันนะคะ คนถือเทียนจะร้องเพลงแล้วจะเต้นแล้วค่ะ เซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, birthday to you. อ่ะนี่ถ่าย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  อ่ะเอาละ Happy happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.